สวัสดีค่ะ แทมมี่ค่ะ อัญชลิกา ณ พัทลุงค่ะ เพื่อนๆชอบเรียกให้ฉายาว่าแทมมี่รัชดาลัยค่ะ เพราะว่าแทมเป็นคนที่แบบแสดงออกเยอะเล่นใหญ่เล่นเยอะเพื่อนก็เลยให้ฉายาอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้กำลังเรียนอยู่คณะมนุษยศาสตร์ เอกการจัดการธุรกิจการบินค่ะ หมายเลขผู้เข้าประกวด BUAM 06 ค่ะ ค่ะที่แทมเลือกมาเรียนที่ม.กรุงเทพเพราะว่าม.กรุงเทพเนี่ยตอบโจทย์ความฝันของแทมค่ะ เพราะว่าแทมอยากฝันอยากเป็นแอร์โฮสเตสค่ะ แล้วก็ที่นี่นะคะมีคณะการจัดการธุรกิจการบินค่ะ แล้วก็ที่นี่เนี่ยมีอุปกรณ์ที่ทันสมัยแล้วก็ครบครัน และที่แทมประทับใจเลยนะคะ ก็คือเครื่องบินใหญ่อะค่ะเขาจำลองได้เหมือนเครื่องบินจริงๆอะค่ะ ข้างในก็แบบว่าเหมือนเครื่องบินจริงๆ มันก็เลยทำให้แทมคิดว่าที่นี่สามารถทำความฝันของเราให้เป็นจริงได้อย่างแน่นอนค่ะ แทมคิดว่าตั้งแต่แทมเดินเข้ามาในม.กรุงเทพนะคะแทมเห็นตึกเพชรอะค่ะซึ่งแบบเป็นติดสิ่งที่สะดุดตามากเลยอะแล้วก็ม.กรุงเทพเนี่ยคงเปรียบนักศึกษาทุกคนเหมือนกับเพชรอะค่ะอยากให้นักศึกษาทุกคนเนี่ยแสดงศักยภาพของตัวเองออกมาให้เต็มที่แล้วก็เปิดกว้างเปิดโอกาสให้นักศึกษาทุกคนนะคะแล้วก็เพชรเนี่ยเป็นสิ่งที่มีคุณค่าค่ะและแทมเชื่อว่าคนทุกคนเนี่ยมีคุณค่าสำหรับคนที่เรารักค่ะ ค่ะถ้าเปรียบแทมเป็นสิ่งของนะแทมอยากเปรียบตัวเองเป็นเหมือนหิมะค่ะเพราะว่าแทมคิดว่าหิมะเนี่ยแบบว่ามีความเยือกเย็นมีความแข็งแกร่งแล้วก็แบบว่ายากที่จะเข้าถึงอ่ะแต่ว่าถ้ามองไปลึกๆอะค่ะจะเห็นความสวยงามของมันแทมก็เลยอยากให้คน เพื่อนๆอะมองเราในหลายๆมุมค่ะแล้วถ้ามีคติที่ติดใจแทมมาตลอดนะคะนั่นก็คือ Be like a snow cold but beautiful ค่ะให้เป็นดั่งหิมะเยือกเย็นแต่สวยงามค่ะ ค่ะแทมเป็นคนที่แบบว่ายิ้มเก่งยิ้มง่ายแล้วก็เข้ากับเพื่อนง่ายอ่ะเป็นคนที่ เข้ากับคนง่ายแล้วก็กับเพื่อนเนี่ยจะให้ใจแล้วก็จริงใจให้ใจเต็มร้อยอะค่ะแล้วก็ แทมเป็นคนที่มีหลายบุคลิก เวลาเรียนเวลาทำงานอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องแบ่งเวลาให้ถูกแล้วก็แทมคิดว่าถ้ามีโจทย์มาให้แทมสักอย่างหนึ่งอะแทมจะหาคำตอบที่ดีที่สุดมาให้ค่ะ แล้วก็ ถ้ามองในภายนอกของเราเนี่ยอาจ ค่ะจริงๆแทมได้เข้ามา 7 คน BU Ambassador นี่ก็ดีใจมากๆแล้วนะคะแทมก็อยากฝากเพื่อนๆนะคะให้ช่วยคลิกโหวตกดไลค์แชร์ให้แทมด้วยนะคะแทมก็จะใช้ความสามารถที่มีเนี่ย แสดงออกมาให้เต็มที่ที่สุดค่ะแล้วก็จะเป็นตัวเองให้ได้มากที่สุดค่ะเพื่อ มหาลัยของเราค่ะขอบคุณค่ะ